สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับ M ZaviP นะครับ และวันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ เครื่อง สอนวิธีการ ทำอะไร ทำ เครื่องเกษตรยั่งยืนแบบโคตรยืนเลย ก็เรียกอย่างนั้น เนาะ โอเคเราเริ่มวิธีทำกันเลยก่อนเลยแกะมาเทมด้านล่างนี้ก่อนเลย เอาก็ใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะ บล็อกอะไรดี ฉันใช้เป็นบล็อกนี้ละกันไปสิบล็อกนี้โอเค แล้วก็บล็อกนี้ดีกว่า แค่ดีมาก ไม่ลืม เอานี่ออกก่อน ตรงนี้ โอเคตรงนี้เอาผิดขออภัยทุกคนด้วย โอเค เอาจะเป็น ตรงนี้แล้วครับ ใส่น้ำ ตรงนี้แล้วก็ใส่ มัน ลงไป ตรงนี้ก็สร้างเพิ่มเป็น3บล็อก ตรงนี้ ยาว2บล็อก ตั้งไป3บล็อกนะครับ ก็เตรียมนั้นมัน โซ่ นี่แล้วก็นี่เลย นี่ เจ๋งขึ้น แล้วเราก็ ตรงนี้ก็ปิดไป บล็อก2บล็อก โอเค เราเริ่มที่ทำกันเลยวงจรอันนี้เลย ใส่ ท็อป redstone แล้วก็วาง redstone ให้มันกระพริบ โอเค เครื่องมันช้า ก็ต้องเริ่มสิ เครื่องเป็นอย่างนี้ น่ะ โอเคเครื่องมันช้าไปหน่อย เครื่องมันกากต้องเข้าใจ ค่ะ เป็นที่ปิดของมัน แล้วเราก็เตรียมสีดำนะ เพื่อไว้ มันปิดเปิดเดี๋ยวพวกนี้เราหมดแผง ปิดเอาไว้ โอเคครับก็ เอาปุ๋ยพิเศษมาเลย เรียกว่าปุ๋ยพิเศษนั่นเอง ใส่เข้าไป เอาชิบสี เอาอีก เร็วๆ ใส่เข้าไปอีกอันเดียว โอเค ได้มาแล้ว เย้ เค ก็มาถึงช่วงตกแต่งของเรากันแล้วให้มันดูดีก็สักหน่อยไหม เคอดี นี่แล้วก็นี่แล้วก็ป้ายนะฮะ แล้วก็อะไรดี ยังไม่รู้เลยว่าเอาอะไรดี ก็เอาชิ้นพวกนี้ดีกว่า วาง ไอ้ตัว หรือใครจะมีไอเดียแบบเจ๋งๆก็ลองทำกันเองได้เลยอันนี้ผมทำให้ดูเป็น ตัวอย่างเฉยเอ้ย เอ้าเข้าอะไรเนี่ยโอ้ชิบหาย เครื่องมันกากผมก็บอกอยู่ มันช้าอยู่ด้วย โอเค